มันต้อง ตักขึ้นมาสิพี่น้อง นี่ครับ นี่ใส่รับพริกพริกไทยนะพี่น้องพริกไทยสดนี่ครับ มาพี่น้องบัดนี้ โอ้ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบนะครับ มื้อนี้มาผัดเอียนพี่น้องตามคำขอนะครับโอ้มันห่อนนะใส่น้ำไปก่อน ล้างกระทะ ผัดเผ็ดปลาไหลครับผัดเผ็ดเอียนนะครับแบบบ้านๆสูตรอิแอบแซบได้พี่น้องเด้ออาจสิบ่ซ้ำสูตรไผนะครับ สูตรเฉพาะผมเองนะครับ มาพี่น้องมาลุยกันเลย นี่ครับเมื่อกี้ผมล้างเอาน้ำล้างกระทะใส่น้ำมันนะครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาไหลนะครับ คั่วมาเรียบร้อย เป็นผัดเผ็ดผัดกะเพราของสูตรอิแอบแซบนะครับอ่าอันดับแรกใส่น้ำมันก่อน นี่ น้ำมันนะครับพี่น้อง โอ้กระทะนี่สิห่อนไว้อยู่นะครับ นี่ใส่น้ำมัน อืมถึกน้ำ ใส่น้ำมันแล้วก็ นี่พี่น้อง เครื่องเครื่องเครื่องนี่ผม ตำมาเรียบร้อยนะพี่น้องขั่วเครื่องก่อนนะครับ ใส่หลากหลายอย่างเลยพี่น้องเครื่องปรุงผม ขั่วเครื่องให้มันหอมหมดนะครับ หลักๆก็สิมี ผมใส่ตะไคร้นะพี่น้อง ตะไคร้ใบมะกรูดข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกนะครับ อันนี้ใส่เกลือนิดนึงนะพี่น้องได้ตำอันนี้ ตำเครื่องของผมนะสูตรผมนะครับนี่ขั่วมันจักหน่อย ขั่วมันหอมถอดมันหอมนะครับผัดผัดก็เอิ้นผัดเนาะตอนนี้มันมีน้ำมัน นี่ครับ แล้วกะ เอา เอียนหรือปลาไหลลงไปผัดพี่น้องนี่ครับโอ้เอาลงไปผัดเลย อืม คือดิ หล่นหม้อหล่นกระทะอยู่พี่น้อง นี่ครับโอ้ กระทะห่อนอยู่ นี่ครับ พอผัด ผัดได้สักพักหนึ่งนะครับเอามาปรุงกันปันนี้พี่น้อง เอามาใส่เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงของผมก็จะมีเอาอันดับแรกเลยผงนัวพี่น้อง ผงนัวไปก่อนนะครับ อ่าผงนัว ผงนัวแล้วก็เอาให้มันหอมๆกับ ผงปรุงรสอีกอันนึงนะครับ ผงปรุงรส อ่า ผงปรุงรสแล้วก็นี่ครับซอสหอย ซอสหอยนะครับ ซอสหอยซอสหอยนางรมครับผม ซอสหอยแล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะจังหน่อยพี่น้อง ซีอิ๊วขาวนะครับ นี่แหละครับสูตรผมมีซ้ำนี่แหละ แล้วก็คนบัดนี้ คน คนให้เข้ากัน แต่ว่าสูตร สูตรพิเศษของผมนะพี่น้องเป็น signature ของผมนะครับสำหรับผัดปลาไหลเนี่ยผัดเอียนเนี่ย ผมต้องใส่ตัวนี้ครับ นี่ครับ พี่น้อง ดับคาวมานำเออ ใส่ของแถลงไป ใส่บักสองซาวจังหน่อยพี่น้อง นี่ครับนี่ละสูตรอีแอบแสบ โอ้ น้ำนัวๆเลยล่ะพี่น้อง นี่ นี่แหละครับสูตรอีแอบแสบถ้าผู้ใดอยากเอาไปลองใส่เมืองกับ บัวหวงนะครับ ใส่บักสองซาวลงไปน้ำเนี่ย นี่ครับพ่อเข่าเครื่องแล้วนะครับ ผมนี่บ่อยากได้น้ำคุกคิกนะพี่น้องผมอยากได้เอาน้ำล้างครก มาพี่น้อง น้ำล้างครกนะครับ น้ำล้างครกลงไปเนี่ยผมหมัก ได้สดน้ำพี่น้องนี่ นี่แหละครับสูตรเอียบแซ่บ เอาให้มันเดือดก่อน ครับพอเติมน้ำแล้วนะครับผมก็ใส่ผักด้วยพี่น้อง ผมจะใส่ ผมจะใส่ ใบมะกรูดฉีกพี่น้องใบมะกรูดฉีกนะครับนี่พี่น้องให้มันหอมๆแล้วเป็นกระชายครับ พริกซอยนะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ พริก ไทยสดนะครับผมใส่พริกไทยสดลงไปนำพริกไทยเม็ด อ้าวพี่น้องนี่แหละครับสูตรเอียบแซ่บ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก็ใส่กะเพราลงไปพี่น้อง ครับก่อนใส่ใบกะเพราเมื่อกี้ผมชิมนิดนึงนะพี่น้อง ใส่น้ำปลามันหอมนะพี่น้อง อ่าน้ำปลา น้ำปลาลงละใบกะเพราเลยพี่น้อง นี่ครับ ใส่ใบกะเพราลงไป สูตรซ้ำนี่แหละพี่น้องสูตรของผมเองนะครับ นี่พี่น้องใส่กะเพราลงไป มาพี่น้องมาลุยน้ำกันมานี่ ครับแต่ก่อนสีแสบนะพี่น้องเนาะ ผมก็ขออนุญาตพี่น้องนะครับ เรียกน้ำย่อยเนี่ย ตัดไข่ตัดข้าวของเอียนเนี่ยพี่น้อง เพิ่มอรรถรสนะครับขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวด้วยครับเด้อโอ้หล่นๆเลย อ่ะ โอ้ บังเสียดปาก ซิมเยกเถื่อเนี่ยพี่น้อง อืม อีกหน่อยจังหน่อยพี่น้อง น้ำปลาจังหน่อยเอามันนัวๆมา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  มา ลุยเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เขาสวยหอมมะลิสุรินทร์พี่น้อง นี่แหละครับเขาบ้านผมเอาสามทัพพีก่อน มาพี่น้องมาลุยกันนำกัน นี่มันต้อง ตักขึ้นมาสิพี่น้อง นี่ครับ นี่ใส่รับพริกพริกไทยนะพี่น้องพริกไทยสดนี่ครับ มาพี่น้องบัดนี้ โอ้ ได้ความหวาน ของเนื้อปลาไหลพี่น้องตัวใหญ่ยังหวาน กระดูกหรือกลางมันกับบดไปเลย เราได้ห่อนๆแล้วบ่เข้าเลย แต่มันจะกินยากแค่หน่อยพี่น้องเพราะมันห่อน <laughs> แต่มันแซ่บ อืม อ๋อ โอ้ห่อนผ่านลำคอเลยครับ นี่คือการได้อรรถรสของรสชาติอาหารเลยพี่น้อง ได้แบบห่อนๆ มาพี่น้อง ห่อนจะแซ่บ อืม อืม ข้าวกะฮ้อนครับข้าวกะฮ้อน โอ้โหเนื้อเด้งๆเลยครับ นี่พี่น้องมึง เนื้อปลาไหล อืม ยำกระดูกไปเลย อืม โอ้ ห่อนทั้งเขา ห่อนทั้งกับเขา เนื้อมันนุ่มพี่น้อง อือหือ ห่อน <laughs> อืม แห้งมาแล้วพี่น้อง อืม อืมน้ำแห้งเลยพี่น้อง แต่ห่อนนี่น้ำ อ่าอืม ผ่านลำคอไปเลย โอ้ อืม ขนาดเอาขึ้นมาไหวพักไว้ บริเย็นเลยพี่น้องเนี่ยอย่างลงไปยังห่อนเลย อืม เอา ยังห่อนห่อนอยู่นี่ครับ ว้าวขึ้นมาพักไว้นี่เนี่ย บ่เป่าบ่ได้ครับฮ้อน อ่า โอ้ ฮ้อนแต่แซ่บ สดน้ำแต่ละเทื่อ น้ำตาไหล <laughs> อืม นี่แหละสวรรค์บนดิน อีกสามทัพพีพี่น้อง หมูซื้อว่า กำลังอร่อย เอา นี่ นี่นี่พี่น้อง โอ้โห อืมมันมีน้ำสดแล้วบัดนี้ นี่ผู้ใดว่าน้ำหลายพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำสดแล้วพี่น้อง น้ำแคนนะ ถ้าขึ้นมาใหม่สีมันห่อนอยู่นะพี่น้องก็ <laughs> เขาก็ห่อนนะครับ ให้ลมเป่ามันจะหน่อยเนี่ย <laughs> ปากคำไหนนี่โอ้ห่อนปาก โอ้แต่ว่าแซ่บ อู้ อืมห่อนเห็นบ่ อืม อืมมึงไอ้มันพี่น้อง อืม โอ้เสียดายนอนบ่มีน้ำสดไหม พี่น้องผมขออนุญาตอย่ามันใหม่น้ำ ขออนุญาตเติมน้ำนะพี่น้องนะ มันนัวอยู่ดอกนี่มันสิใหม่ไหมครับเดี๋ยวผมจะใส่เครื่องปรุงอีกจักหน่อย เพราะน้ำมันแห้งแล้วพี่น้อง เอากินตัวนี้ต่อกันเห็นรอมันเดือดตัวนั้น มาพี่น้อง อืม นี่ห้อนจากการกินแบบห้อนๆ แต่โชคดีที่มีลม ผมว่า ฤดูหนาวจะเปลี่ยนแล้วนะพี่น้องเนาะลมอวยล่ะ นี่น่าจะเป็นลมหนาวล่ะ ดูแลสุขภาพด้วยครับ อืม ตัวนี้เนื้อหวานเนี่ยพี่น้อง อืม ใส่กินแต่เนื้อ จะเอากระดูกออก จะตัดที่บดเข้าไปเลยก็ได้พี่น้อง ห่อน โอ้เป็นอาหารที่ชอบเลยพี่น้อง ตัวใหญ่กระดูกก็สิแข็งแน่นะพี่น้อง บางชิ้นกับบดได้ บางชิ้นกับคายมาเนี่ย เอาพี่น้อง โอ้ กินเลยปรุงใหม่ มันกินใหม่ โอ้ แซ่บลีพี่น้องมันนี่ ได้ความสดของอาหารความร้อน มันบ่ทันได้หายออกจาก ในเตาพี่น้อง มันก็เลยแซ่บนะครับ ครับ มื้อนี้จัดเป็นผัดเผ็ดเอียนผัดเผ็ดปลาไหลนะครับตามสูตรของเอียบแสบนะครับ อย่างเฮ็ดวิธีให้พี่น้องเมืองมาเฮ็ดกินอ่อนๆทั้งสี่แสบเลยครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับที่ให้ครับอีเสมอมานะครับ แล้วก็ขอบคุณการสนับสนุนที่มีให้มาตลอด ผมก็สิสลับสับเปลี่ยนในมุมที่ นั่งตั้งโต๊ะกิน กับทำอาหารในเมืองกับมีวิธีทำในเมืองสลับกันไปได้อพี่น้องนะ เมนูนี้กับพี่น้องขอมาว่าผัดเผ็ดปลาไหลผมก็ มีปลาไหลมากับจัดให้ด้วยครับครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่นะครับพอคลิปหน้านะครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ